สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ
สวัสดีครับทุกคน
เราอยู่ที่ลานจอดรถนะคะ เรากำลังจะไปขึ้นท่าเรือนะคะ อยู่ตรงนี้
แล้วก็มี
อุปกรณ์แน่นนะคะ ไป เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันนะคะ วันนี้นัดกับเพื่อนไว้นะคะ ไม่ได้เจอกันมานานมากเป็นน่าจะ10 ปีได้นะคะ วันนี้ทั้งหมดเราจะมีสมาชิก ไปด้วยกัน17คน
อ่ะฮะ
โอเคเดี๋ยว
สุดท้ายเท่าไหร่
อะ
17คนใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค
โอเค เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงจะมาบอกทุกคนอีกทีหนึ่งนะ ตอนนี้ถึงแล้วนะคะ ถึงที่รอนะคะ ทุกคน เราอยู่ที่รอที่ท่านะคะ รอเพื่อนคนอื่นมานะคะ ทุกคน ตอนนี้เจอ1หน่วยนะคะ เดี๋ยวอีก10เท่าไหร่ อีกเท่าไหร่
10อะไรคะ
16
16คน
อ่าฮะ15 14 13 12อ่ะประมาณอีก12คนที่จะต้องรอนะคะ
อ่า
โอเค เดี๋ยวรอก่อน
ว้าว谁呀แค่เนี้ย
อยู่นู่นกัน
ไฮ
อยู่นู่น
อ๋อเหรอ โอเค
โอเค ทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางไปขึ้นเรือนะคะ เราต้องยื่นบัตรนี้ก่อน นี่ ยื่นบัตรตรงนี้เลย อ้าว หยอดไม่เข้า โอเค เรียบร้อย นี่นะคะ
แว่นตาอยู่ในกระเป๋าแล้ว
นี่ อ้าว จริงเหรอ
อ่ะฮะ
อันนี้นะคะ คือผู้ที่ร่วมชะตากรรมเดียวกับเรา ไม่ใช่ คนที่ช่วยสานฝันน้องนะคะ แล้วก็มีข้างหน้าด้วยนะ เรากำลังเดินทางไปขึ้นเรือกันนะคะ นี่
ว้าว
เดี๋ยวพอขึ้นไปแล้วก็จะ ให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะคะ ใช่ลำนั้นหรือเปล่า ลำไหนเอ่ย
น้องเมย์คะ เรือนี้นะครับ โอ้ยเรือนี้เท่นะ20คน โกโก้โก้
ไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่อันนี้เหรอ
อันนู้นสีแดงสีส้ม
ไม่ใช่ ไปไปไปต่อไปต่อ
สีส้มแชมเปญยอชต์เหรอ
อ่า สีส้มใช่ไหมคะ
น่าจะใช่นะ
อ่าฮะ ไม่ใช่ เป็นเรือนี้นะครับ ว้าวเท่เท่เท่ โอเค คันเรือแล้ว นะ
ไปเลย
ว้าว
มีวิวตรงนี้ด้วย ว้าวว้าว
Welcome Go go go
นี่นะคะ ห้องนอน
โอ้ เฮ้ยมีห้องน้ำด้วย
ภายในเรือ เห็นน้ำด้วยอยู่ตรงนี้
อ่ะ
นี่
อ่า
นะคะใต้ท้องเรือ
อ้าวดีนะ
ไม่รู้มีปลาหรือเปล่า
อุ้ยมีน่าจะมีปลาอยู่ข้างล่างก็ไม่ร้อนเนาะ
อ่ะ แล้วก็อันนี้มีห้องน้ำด้วยนะคะ
อ๋อมีห้องน้ำ
มีห้องอาบน้ำอยู่ในนี้
อาบน้ำ
ใช่ค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะพบกับสาวสวยร้อยชีวิต
ตึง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 
สาวสวยร้อยชีวิตอยู่ข้างบน
อ๋อนี่เขาเป็นยูทูบเบอร์กันใช่ไหมห้องนอน
อ่ะ
ใช่ใช่เข้าไปเลย
โอ้ย
บรรยากาศแบบปลากระป๋องนะคะ
โอเคไหม เอาอีกไหม
มีชั้นล่างด้วย
拍视频呢？
小公主อยู่บนเรือนะคะ
噔噔噔噔。
ผมว่าต้องมีคนเมาแล้วแหละ โยกขนาดนี้
ว้าวสวย
ว่ายน้ำเป็นไหม
แต่ว่าว่ายน้ำ ที่นี่ไม่ปิง
เออเหมือนกันเลยว่ายไม่เป็นแต่ไม่กลัวนะแต่ว่าย
<laughs> ไม่กลัวเหรอ
ไม่กลัว
เขาให้เรียน
ไม่ค่อยกลัวน้ำเท่าไหร่
เขาให้ไปเรียนไหมล่ะ ไม่รู้เขาให้
อันตรายเหรออย่าเลย
อันนี้
นี่มันดูไม่แข็งแรง
อันนี้เหรอ ไม่รู้ มีคน กล้าเรียนอันนี้ไหมครับ อ่า
นี่นะคะ ก็เป็นสภาพ
อีกนานไหม
วุ่นวายอยู่ในนี้นะคะ ทุกคน พอมาถึงนะคะ ทุกคนก็จะแบบว่าหามุมถ่ายรูปของตัวเองนะคะดู นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ สวยปะล่ะ ดีมากค่ะ ดีมากค่ะ ยิ้มค่ะ สวยค่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้นะคะ บรรยากาศภายใน อะ มุมนี้เขาทำอะไรกันอยู่ สัมภาษณ์หน่อยค่ะ ทำอะไรอยู่คะ
อ่า ฟังไส้ค่ะ กันแดดนะคะทุกคน อันนี้เป็นบล็อกเกอร์แล้วเหรอที่รัก โอเค
ติดตามช่องด้วยนะคะ
เออ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะไปติดตามช่องนะคะ
ขอบคุณค่ะ ดูข้างหน้า ข้างหน้าเขาแบบเริ่มละ
เออ เอาเลย
สุดยอดอะตากแดดอะ
เริ่มเลย
แล้วกระเป๋าเธออยู่ไหนเหรอ
胳膊上涂了没？嗯。
有涂了一点ทักทายกล้องกันหน่อยค่ะทุกคน นี่นะคะ แก๊งเพื่อนสนิทของหน่องเอง ดีมาก
อันนี้มันทาหน้าได้ปะ
เก่งมาก ซูมหน้าเลยดิ
อะไรอะไร
ซูมหน้าเลย
อ่ะนะ
ฮะอ๋อ
单身的我
ดูข้างหน้าเขาเริ่มแล้วค่ะ คอนเทนต์ข้างหน้าเรือ สุดยอดอ่ะ คอนเทนต์อันนี้เท่าหน้า เว้ย นี่นะคะ ก่อนที่ทุกคนจะไป ลุยข้างนอกกันนะคะ โอ้ย โครงเครงสุด กลับไปน่าจะได้สัก1,000 รูป
พันลูกใช้ได้สองลูก
ว่ายน้ำเป็นไหมครับว่ายน้ำไม่เป็น
สวยไหมคะ เพื่อนน้องสวยไหมคะ
ถ่ายอะไรวิดีโอเหรอ
เดี๋ยวไปข้างหน้าบ้างดีกว่า ได้เดี๋ยวเราจะไปข้างหน้ากันนะคะ แนนถ่ายรูปอยู่
ฮะ
แนนถ่ายรูป
แนนถ่ายอยู่ ฝั่งโน้นอ่ะ ฝั่งโน้นมันเดินไปได้ปะ
ได้ อันนี้นะคะ ถึงที่แล้วที่เราจะลงไปนะคะ นี่ของลงของเล่นเขาเตรียมกลางอยู่ นะคะ แล้วก็มีเรืออื่นๆ Hi
Hi
ร้อนไหม
ไม่เป็นไร ไปก่อนได้ครับ
ตอนนี้นะคะกำลังรอของเล่นให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะเตรียมลงไปเล่นแล้วนะ ตอนนี้ทุกคนไปที่หน้าเรือนะคะ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไร ไปถ่ายรูปนะคะ ก่อนที่จะลงไปเล่นนะนี่นะคะ อันนี้นะคะออลลี่ออม สวยค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลย
ได้หลายรูปเลยนะ ถ่ายได้ไหม
ลงไปเลย
ไม่รู้
ลงไปเลย <laughs> เป็นยังไงบ้าง
โอ้很深
เย็นไหม
เย็นสบาย
โอเค ยืนได้ไหม อันนี้ลึกเท่าไหร่อะคะพี่ อ๋อ อุ้ย
咸咸的
ก็ใช่สิอันนี้ทะเล <laughs> ขึ้นได้ไหมล่ะ
ขึ้นไม่ได้หรอ
หาช่างไหนเร็วๆ
救我！
โซ่โซ่ ทุลักทุเลขนาดไหนอ้าวเร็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 วขึ้นมาขึ้นมา
救我！救我！
อ่ะ อันนี้สู้สู้
晶晶爬不上来了，看。
สู้สู้ สู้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 ขึ้นไม่ได้ สู้สู้ สนุกไหม
สนุก
ไปแล้วนะคะ จะขึ้นได้ไหมหรือจะคว่ำ จะขึ้นหรือจะคว่ำ โซ่โซ่
จับไว้ผมดึงมา
จัวจีนจัวจีน กระจอกมาก ล่วงไปแล้วค่ะ
ถ้าเกิดตัวบานาน่าล้มนะครับให้ปล่อยมือนะครับอย่าจับไว้เพราะว่ามันจะลากไปด้วย
โอ้ย
อันนี้มันเจ็บอย่างเดียวนะดูดิ มันดึงอะ เจ็บคอ ลงปวดแขนอยู่
เขามีเครื่องดำน้ำไหมปะ
เนี่ย
ไหน เดี๋ยวถ่ายเพื่อนเล่นน้ำก่อนเอาขึ้นไปไหน
<laughs>
กระแทกแรงเลยใช่ปะเป็นไง
เป็นอะไรบ้าง สนุกไหม
สนุกไหมเจ็บ
อือฮึ โอเค วันนี้จะกลับแล้วนะครับ
ใช่แล้ว เล่นน้ำเปลี่ยนสภาพอะไรเรียบร้อยนะคะ กำลังจะกลับแล้วพระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ
จริงที่ไหนได้แล้วสิ
นี่นะคะ ถึงที่พักแล้วนะคะ พูลวิลล่าของเราในวันนี้ บ๊ายบายพาทุกคนไปดู จะมีพ่อบ้านอยู่ด้วยนะคะ นี่
สวยเนาะ
ตรงปกตรงปก
โอ้มาก
เอ้ยหมูกระทะเรียบร้อยแล้ว พาทุกคนมาดูหมูกระทะ
อ่า
นี่ เขามีเสียงเพลงนิดนึงนะ คน
อืม
พาทุกคนมาดูนะคะ ทุกคนมันตรงปกมากจริงๆอะ แบบว่าตอนที่เลือกอุ๊ย มีอ่างอาบน้ำด้วยทุกคน มาดู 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 ว้าว เขาบอกว่ามีเหมือนกันหมดเลยเดี๋ยวไปดูว่าห้องอื่นมีด้วยไหมนะ ห้อง อันนี้คืออะไรห้อง A มาห้อง B กันบ้างนะคะ ว้าวมีอ่างทุกห้องหรือเปล่าเนี่ย ฉันอยากจะกรี๊ด มีหลายรูปแบบนะคะ น่ารักอะ ดีอะมันแบบ homey homey ใช่ มาเดี๋ยวเรามาเล่นอันนี้กันเถอะ เหมือนร้านเสริมสวย ห้องนี้กว้างมาก ห้องนี้กว้าง กว้างแบบกว้างสุดๆ โอ้โห กระจก ว้าว ว้าว ห้องนี้น่าจะใหญ่ที่สุด เป็น super master bedroom ห้อง E นะคะ สนุกไหม
สนุกมากจริงจริง สนุก กับ
Go go ฝั่งโน้นด้วย มีเยอะห้องมาก ห้องเยอะ เยอะหมดเลยนะคะ
ข้างนอกมีห้องน้ำ
เดี๋ยว ใช่ แล้วก็มีสระว่ายน้ำข้างนอกด้วยนะคะ
คนเดียวคนที่เช็คอิน
เอ๊ะนี่มีเกมให้เล่นด้วยนะ
นี่
เกมอะไรเอ่ย
สองเกม
อ๋อ เอ้ย มีเกมให้เล่นเยอะ นี่
อ๋อ ใช่ใช
นี่นี่นี่
่ นี่อันนี้
อันนี้ไม่รู้คืออะไร อ๋อ โนมิโน
อ๋อ
เอ๊ะเขามีภาษาจีนให้ด้วยนะ กฎระเบียบ
อ่า
โอเค bye bye นะทุกคน จะไปพักผ่อนตามอัธยาศัยกันทุกคนละทั้ง
โอเคบายบาย
17 คนนะคะ ทยอยกันมาถึงแล้ว bye bye ทุกคน